โอ้โหโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม DREAMKUNG นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิด Lucky Block Lucky Block อะไรเหรอให้ทายครับอ่านชื่อคลิปสิครับ Lucky Block โรตีดิบนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสู้กับบังโตนั่นเองนะครับผมนะก็ ใครอยากดูแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะแล้วก็ จัดมา Intro โอ้ยเช้าแล้วเนี่ยโอ้ยยังนอนไม่อิ่มเลยเว้ยเพิ่งแปดโมงอีกอะเนี่ย เพิ่งแปดโมงเอง นอนต่อดีไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ น้ำสวยมากเลยวันนี้ออกไปหาอะไรทำก่อนเฮ้ย วัด โอ้โหมองกูด้วย มาจากไหนวะเนี่ย นี่มันบังโตนี่หว่า เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย ชิบกายแล้ว เอาไงดีอาวุธเราก็ มีไม่เยอะซะด้วย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย Lucky Block โรตีดิบเอ้ยช่วงนี้กำลังมาแรงนี่หว่า Lucky Block โรตีดิบ เออ เฮ้ย มีอะไรกินไหมเนี่ยโอ้ย โล่งโจ้งเลย อะไรกันเนี่ยมีใครเมลมาไหมอะไรเนี่ยโอ้นั่นมันตั้งแต่อ่าเคี่ยวกุดแล้วนี่นะ โอ้ย ไหนๆก็ยังไม่ได้ทำที่อาบน้ำ อาบน้ำก่อนแล้วกัน จึ๊บจึ๊บอาบน้ำโอ้โหแม่น้ำนี่สวยเหลือเกินโอ้โห โอ้โห นี่แหละคือการอาบน้ำที่ถูกวิธีโอ้ย โอ้ย นี่แหละคือการอาบน้ำที่ถูกวิธีเออไหนดูสิ โอ้ยอยู่นู่นเนี่ย โอ้โห เอาไงดีอืม เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยเครียดเลย เครียดจริงๆนะเนี่ยต้องมาเจออะไรอย่างนี้เต้นแม่งเลย <laughs> โอเค เฮ้ยสู้ก็สู้วะกล่องแรกมาเฮ้ยกล่องแรกมาก็อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ไม่เอาซิ มาดิก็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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิอุ้ยร้อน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 โอ้โหพอลงมาก็หายนี่ไงโอ้โห มีของกินละ เช้านี้ก็มีของกินละหวัดดีเจ้าวัว โอ้ ไม่นะ ไม่นะ อย่าบอกนะ มีแต่ของไม่ดีอ่ะ เฮ้ย ฝนตกอีก นั่นไง นั่นไง เฮ้ย เอาไงดีเรา อืม มันต้องมีดวงบ้างสิว่า อะไรกันเนี่ย ปีใหม่มาดวงไม่ดีเลยเนี่ย แล้วนั่นอะไรวะน่ะ ไม่ได้ เราต้องออกจากตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวบังโตหาย โอ้ย ฝนตก โอ้ย ไปหลบที่บ้านก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย หนาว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  โอ้ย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  โอ้ย ปิดพัดลมก่อน โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย บังโตยังอยู่เลยอะ เสียงอะไรวะเนี่ย แมงมุมเหรอ ไม่เห็นมีเลย เปิดในบ้านก็ได้วะ ในบ้านก็ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย จะเอาอะไรไปสู้กับบังโตเนี่ย เฮ้อ เฮ้อ คราฟไม่ได้ด้วย โอ้ยแย่จัง ฝนก็ตกอีก เสียงมาจากตรงไหนฟะ เจอแล้ว ก็ลงมาสิ ลงมา ลงมา ลง ลงมา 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 สู้ปะล่ะ โอ้ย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 เอาโห้ยเอาโห้ยมาดิ มาดิ มาดิ มา มาดิ มาสิ มาสิ วันพัน โอ้ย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 กระโดดลงน้ำแป๊บ มันตามมาไม่ได้หรอก เฮ้อ เอามันตามมาอีก โอ้โห ดำน้ำก่อนบุ๊บ อืมโบรูโอ้ อู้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  อู้ เอาวะหนึ่งสอง โบโบ โบ อู้ เออ เออ เออไม่น่ากินเลยจะตายตายห่าตายโหงอยู่ละ โอ้ยไม่มี lucky block กันเลยเออ มีอะไรดีๆให้บ้างสิเออ อะไรเนี่ย baby ทีมคุง broken โอ้ยนี่สงสัยต้องย้ายที่แล้วแหละ เราคงไม่เหมาะกับที่นี่สินะ เฮ้ยเอาไงดีๆเรา ต้องมีบ้างสิวะเออนั่นไง โถ่เอ้ย เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี มาสิมาสิมาสิ ก็มาสิก็มาสิมาสิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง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 นี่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 ง้างหมัดง้างหมัดโชว์ง้างหมัดโชว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหจะตายห่าตายโหงอยู่ละ อืม ตีด้วยเนื้อ สายพันคอสายล่อฟ้ารู้จักอัพเปล่าเฮ้อ เฮ้ออะโถเอ้ย เอาอะไรเนี่ยเอาไงเดียไปสู้เลยกับบังโตเลยทั้ง lucky block โรตีดิบมันเกลือจริงๆนะเนี่ย lucky block โรตีดิบเนี่ยเฮ้ย บังโตยังอยู่ คือ ไม่แนะนำว่ะ lucky block โรตีดิบเนี่ยอ่ะอีกแล้ว นี่ก็เกลือนี่ก็ซอมบี้โอ้เจริญเจริญเด้อ เจริญเจริญ มันมีวิธีใช่ไหมมันต้องมีวิธีสิ เฮ้ยเราต้องถามใน Google ซะละ เอาไงดีวะ อ๋อคิดอะไรออกแล้วรอตรงนี้ก่อน รอกูตรงนี้ก่อน นี่ไงโอ้จะไปตกบันไดโอ้จะไปกระจิจิโย นี่ไง โอ้โหลืมไปว่ามีไอ้นี่อยู่ <laughs> แค่นี้แหละมาอยู่ไหน มานี่เออมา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 แค่นี้แหละก็สู้ไหวแล้วเว้ย มาดิวะมีกี่ตัวก็มา มาเออ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ฟอร์มเมื่อกี้ฟอร์ม โอ้ยบ้านะ ดีนะเราเรายังเหลืออีกชีวิตหนึ่ง ในการต่อสู้ครั้งนี้มาสิ โดนเต็มเต็มอ่ะ lucky block มันแรง โอ้ โอ้ จบเกม มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะเดินจากไปหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเกาะก็ไม่มี คิดดูคิดก็คิดเอาเกาะก็ไม่มี นี่คือการสู้ที่แย่มากๆร้องไห้แล้ว เฮ้ยต้องสู้สินะ สู้เต้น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 แก้เครียดไปก่อนเต้นแก้เครียดเอาละไปเถอะ อืม ต้องมีอาวุธอีกสิ โอ้ยอาวุธเรามีแค่นี้จริงดิ เฮ้ย เราต้องไปลงเหมืองสินะเหล็กก็ไม่มีแล้ว เอาไงดีเออเผยโยน เดี๋ยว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 หายค้อนค่าหาย โอเค จะสู้ยังไงดีวะเนี่ย บังโตก็น่าจะกากอยู่แหละ แช่ในตู้เย็นเลยแล้วกัน เออโอเคเอาไปสองอันเลยแหละ เอาวะสู้ก็สู้อ่ะล้างตีนก่อน โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันจะ ตุ๋ยกูไหมเนี่ย ไปไงไม่ให้มันเห็นดีวะ โอเค ดำน้ำสินะใช่ดำน้ำ <gasps> ผม ไม่เห็น โอเค เอาละ ยังไม่เห็นสินะ โอเค มองมาทางนี้ด้วย เอาไงดีวะ ตัดต้นไม้ก่อน ตัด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 โอเค ไม้มาไม้มาสิวะ โอเค เยี่ยม ต่อขึ้นไป เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ โอเค ต่อขึ้นไป อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง ไม้หมดละ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคไม่เห็นไม่เห็นโอ้ยจึ๊บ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  เราพอจะตุ๋ยได้อยู่นะ เอาไงดีเรา อุ้ยเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอ้โห ไม่ทันไรเห็นกูแล้วเหรอ เอาไงดีวะ ไอ้บัง ไอ้บังใจเย็นโรตีเจ้าเอาไปข้าเอาคืนให้ก็ได้นะ วันนี้อื้อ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 โรตี โรตีมาสิอุ้ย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  อุ้ยฮึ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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู้สู้ไหวแหละแต่โอ้ยเอาไงดีวะเลือดมันเยอะกว่าเรา กินอาหารก่อน ไหนแล้วอยู่ดูนี่เอง อยู่นี่นี่เอง โอเคในบ้านเนี่ยปลอดภัยสุดละ โอเคไอ้บัง มานี่ บังอยู่ที่เดิมเหรอ โอเครอเลือดรับรอเลือดอัพก่อน โอเคหาวัวแถวนี้กินก่อนดีกว่า บ้าจริงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ skeleton โอ้ยอุปสรรคนี่เยอะเยอะ เอ้ยลงมาดิบังโต ไอ้บัง เห็นกันไหมเนี่ย ลงมา วิ่งไวด้วยเห็นตูดไม่ได้โอ้ยซอมบี้ก็มา ซอมบี้อย่าพึ่งซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาขัดขวางทำไมอ่ะ โอ้ยซอมบี้ก็ไม่เอาด้วยว่ะ นี่แหละวิธีนี้แหละ ฮุบ อือ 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 บังโตมาโอ้โห skeleton ก็มา มาบังโตบังโตก็มีพวกก็ไม่บอก นี่ไง นี่ไงมาดิ มาดิ รอชาร์จชาร์จตกแปดชาร์จอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อือ มาสิครับบังโต สู้กันใต้น้ำนะสนุกดีนะ เรามาอึดตูดกันในน้ำกันดีกว่ามาบังโตบังโตก็มาดิบังโตโอ้ย skeleton Skeleton โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวขัดขวางเลยเนี่ย โอ้ย ไอ้ skeleton มึงมึงโอ้ยไม่เป็นไร เราไม่ได้ตายเพราะบังโตนี่หว่าลืมไปเลย รู้แล้วนอนก่อนดีกว่าจะได้รีบเช้าๆนอนไม่ได้อีกโอ้ยนอนดีกว่า โอ้ย เช้าแล้วเว้ยพร้อมบุกมาไอ้บังโตอยู่ไหน ฮะ เดือดแล้วเว้ยมา มาสิข้าพร้อมแล้ว มาสู้กับข้า มาสู้กับข้าสิมาสู้กับข้าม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 าหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทำไมทำไมทำไมล่ะ ทำไมล่ะเอ้ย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 วัวจ้าวัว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 จ้าวัวจ้าวัวจ้า วัวข้าต้องการกินมากเลย โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย ชาร์จ creeper ใช่ creeper creeper เพื่อนรัก creeper เพื่อนรักอย่าพึ่งอย่าพึ่ง creeper creeper มานี่มานี่มานี่เออมานี่มานี่ ลงมาลงมา เออมาโคจรกันหน่อย โอ้ยกูจะล่อใครต่อใครดีอ่าอ่าอ่าโอเคมา creeper ตามขึ้นมา ขึ้นมาเออมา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  มาดิมาดิก็มาสิ มาสิ creeper มึงขึ้นมาดิ creeper ขึ้นมาเออบังโตขึ้นมาบังโตเร็วบังโต บังโตเออมาแล้วระเบิดซะฮึด บังโตตายแน่นอน บังโตตายแน่นอน เออ เออบังโตอยู่ไหนแล้ววะ บังโต เฮ้ย เฮ้ยแผนเราสำเร็จบังโตตายแล้วเฮ้ย กว่าจะเคลียร์ได้นะ ขอนอนดีกว่า นอนท่านี่แหละไม่ไหวแล้ว โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการที่DREAMKUNGต้องมาสู้กับบังโตนะครับแหม ใช้ไม่ได้เลยครับเฉียดนะครับเฉียดเกือบแพ้นะครับนะ ก็ในเนื้อเรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะใครอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดีมกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้สู้กับใครนะอะไรยังไงก็บอกกันด้วยนะครับหรือเกม Free Fire หรือทุกเกมก็บอกกันได้นะครับหรือว่าจะให้ทำนอกสถานที่ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ